แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ อุ้ยผมว่าครับให้คนกินไก่ก่อน อีติดติดเจอฮีโร่น่าใช้แต่เลยไม่ดูไม่ดูหรอก ขอดูให้ดู โอเคเดี๋ยว ได้นะ เออเว้ย พิเศษอะ ขอปรับไปหมดคดีนี้ ด้านบนจะทำกิจกรรมรับของต่างๆ เพื่อเอาของต่างๆโดยกิจกรรมภารกิจพิเศษก็จะมีตามนี้ โดยเรานะคะจะมีสมบัติทั้งหมด 3 อย่าง ที่ซ่อนในแมป ทีมงานก็ช่วยได้ซ่อนในการควบคุมข้างหลัง ครับว่าจะมีแข่งขันที่แตกต่างกันไป ส่วนไฟแช็กครับวิธี การได้ไฟแช็กนะก็คือ ครับผมลงน้ำนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ เผากระจกนะ ครั้งแรก ครับผมอันนี้ก็ต้องเผากระจกกันไปนะเอ้ยไม่ใช่ 10ครับผมเผากระจกถ้าได้10อันก็น่าจะเป็นคำตอบ นะก็ง่ายสุดละ ก็ส่วนทางด้านของ Obsidian ที่ได้ขายไงดีอะ Obsidian ได้แค่หนึ่งอันนะ ไม่มีอะไรคือต้องฆ่ามอน ส่วน20ตัวโอ้โห20ตัว ส่วนทางด้านของขนมปังนะคะผม ขนมปังจะไม่นับในคลิปนี้จะนับในคลิปหน้านะฮะ ส่วนอันสุดท้ายที่ในคลิปนี้ ครับก็คือ อันนี้ก็น่าจะครบเซิร์ฟหน่อยฆ่ามัน5ตัว ก็ฆ่ามันมันก็จะต้องไอ้นั่นบอกให้นะ ฆ่ามัน ก็มอนนั่นมีประโยชน์แล้วแหละ แต่เราต้องเตรียมของอะไรต่างๆนานาก่อน ก็หาสมบัติด้วยนะก็ไม่รู้ว่าทีมงานไปซ่อนไว้ไหนหรอก ก็ต้องหาไปทั่วนะ เราต้องตั้งใจหา เดี๋ยวเอาที่ขุดหินก็น่าจะดีเดี๋ยวก่อน เรียกก็ได้ น่าจะมีของแถวนี้เพราะว่าเขาบอกว่าซ่อนอยู่นะ ซ่อนอยู่ตามพื้นที่ฮะ area แถวนี้มีไหม ผมว่า area แถวนี้แล้วมันมืดเกินไปไม่น่าซ่อนนะ มันซ่อนไหม ทีมงานคิดลึกไหมเนี่ย ก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ามีสารซ่อนนี่คือเนียนเลยนะ อันนี้คือทางลง อันนี้คือทางอีกที่หนึ่ง ก่อนเดี๋ยวก่อน มีลาวานะฮะ คิดออกแล้ว ก็ไต่ข้างไปดิ ถามว่าทำไมถึงไต่ข้างเก็บลาวาไว้ฮะ เดี๋ยวคนก็รู้ นี่ของเก่าฮะขุดไปแล้วด้วยนะ ข้างบน ข้างบนมีไหม ภารกิจหาสมบัติฮะวันนี้หาสมบัติอย่างเดียว ไม่มีเฮ้ยเขาน่าจะซ่อนท้าทายแล้วเนี่ย งั้นลองขุดตรงนี้ก่อน เขาตัววางหินแต่ขุนไม่ใช่ cobblestone ฮะ หินมันวางใช่ไหมมันจะกลายเป็น cobblestone ฮะ ใช่ ถ้าทีมงานทำอย่างเงี้ยมันคือการใบ้อย่างหนึ่งเลยนะ ตรงนั้น อันแน่ หู มีแน่นอนตรงเนี้ย อู้ มีลาวาด้วย มีฟอร์เนนทำไร ขุดใต้ดินเหรอ ถ้าเราหล่นมาก็ลึกนะ มีลาวา ตักไว้ก่อนตักไว้ โอ้ แสงสว่างหาย เดี๋ยว ไปลงไปลงไปอู้ นี่คือเตรียมให้พร้อมเลยใช่ไหมเนี่ย เตรียมให้พร้อมเลย เตรียมให้พร้อมเลยส่งแล้วเตรียมให้พร้อมเลยฮะ อย่างเงี้ย อย่างนี้น่าจะตั้งใจ เตรียมไว้เซอร์ไพรส์ไว้ ดูทรงแล้วเซอร์ไพรส์แหละ อันนี้เหล็ก เฮ้ยทอง ผมว่า diamond มันขุดลึกอย่างนะ ให้เราขุดด้วย diamond แล้วกัน เดี๋ยวด้วย เดี๋ยวผ่อนใจด้วย เพราะว่าที่ขุดเหล็กนั่นแหละผมว่าขุดเหล็กน่าจะจำเป็นกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราต้องฆ่ามอนด้วยนะวันนี้ โอเคเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้ว โอเค มีไว้ให้พร้อมมาก เขาจะซ่อนแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวกัน เฮ้ยเขาซ่อนแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เตรียมท็อตมาด้วย copper อยู่ในที่ลึกเนี่ย ไม่ได้เตรียมถ่ายมาด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยมีอันเดียว เฮ้ย อุ้ย แรงลาวา ตักก่อน ตักก่อน มันแรงลาวานี่หว่า เฮ้ย โอ้ my god oh my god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 good good help good help เกือบตายเมื่อกี้ โอ้ my god เยอะเลย เยอะเลย เขาจะซ่อนหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าออฟคือสิ่งสำคัญที่ต้องดูนะ เราจะเจอตอนไหนก็ได้เลยก่อน คุยกันคุยกัน โอ้โหโอ้เกือบตาย ไม่ได้เตรียมอาหารมาด้วย โอเค โอเชโอเชโอเช แต่เขาเตรียมที่ไว้พอแล้วต้องมีกล่องดิ หรือว่าลาวานี่คือตั้งใจทำวะ แล้วไอ้พวกดินมันหล่นมาเยอะมากเลย เนี่ยเขาจะไม่ตั้งใจทำหรอ เห็นไหมเยอะมาก เยอะมาก เราน่าจะต้องทำการ เรามี obsidian 6อันค่อนข้างน้อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฆ่าตัวตายอะเดินน่ะ โอ้ยของแกฟาร์มมา มีอย่างเดียวที่หายครับ ตอนนี้คือโล่หายไปถาวรน้อยนะ เราจะต้องทำการทำฟาร์มก่อน เดี๋ยว ที่มันมีลาวาแล้ว เหมือนพี่เอ็กเหล็กจะหล่นไปด้วยนะ จะเดินพอ มีหล่นเป็นบางส่วนแต่ว่าไม่เป็นไร กินด้วย ผู้อันตรายอ่ะ ไม่ได้ โอ้กล่องนี้ ทีมงานเสกมานี่หว่า นี่คือ แต่เพื่อนนี้ห้ามใช้ เอาแค่ทอง ทีมงานบอกว่าทำได้แต่ต้องทายเพื่อจะรับโอเค โอเค มาดูกันจะได้อะไร 1 2 3 4 5 6ใช่ไหม เขาเรียงอยู่ใช่ ได้แล้วครับผมได้5ครับแล้วสิ่งที่ผมได้ก็คืออันนี้ครับ น้อยนะจัดว่าน้อยนะแต่ว่ามันก็เป็นกิจกรรมแล้วกัน จัดว่าน้อยนะจัดว่าน้อย เดี๋ยวก่อนตักลาวามาให้ครบก่อน ผมว่าน่าจะมีบางส่วนที่กลายเป็น obsidian เฮ้ยแต่กูช้าเนี่ย วู้ วู้ ฟาร์มต่อได้เลย โอเค มีอีกไหมที่เตรียมมา เหมือน obsidian จะหล่นด้วยนี่ นี่มีชุดแฟชั่นสองอันนะครับ แต่ว่าขุดยากนะท้ายช่วงนี้ ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเจอหรือเปล่า หายากดีเว้ย ท้าทาย เล่นนี่ท้าทายมาก เดี๋ยว challenge หาสมบัติยากจริงไงอันนี้ยอมรับไม่ยาก เดี๋ยว ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ได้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 สวยสวยสวย อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อนอุดไว้บางส่วนก่อน ส่วนเนี้ยเต็มละ นี่น่าจะพอนะ เฮ้ยน่าจะใช้ออกซิเจนพอเนี่ย ขุดเคลียร์หินรอบข้าง น่าจะพอน่าจะพอมาเดี๋ยวก่อน ปึ๊บ แล้วก็เอ้ยมีเหล็กตรงนี้ เอามาเป็นเหล็กได้ไงเนี่ย ไม่มีน้ำเพิ่มนะ อันนี้เหล็กใช่ไหม